สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เก่งเลยโอเคครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้วันนี้เราจะได้ดูกันแล้วทั้งคู่รู้สึกยังไงกันบ้าง
ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นนะ ตอนนี้ตื่นเต้นละ
ตื่นเต้นแล้วแล้วก็เมื่อกี้เจอพี่แบ็กออฟครับที่เป็นคนคอยดูการผลิตของซีรีส์เรื่องนี้เขาก็บอกว่าหลายๆคนบางคนผู้ใหญ่เขาก็ดู EP แรกกันแล้วเขาก็ happy
อืม
ฟังแค่นี้เราก็สบายใจไปหนึ่งเปลาะ
สบายใจสบายใจ
สบายใจไปหนึ่งเปลาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะมาดู EP แรกพร้อมๆกับแฟนๆเลยวันนี้ใช่ครับ
ซึ่งบอกว่าวันนี้โซเอาด้วยบัตรใช่ไหม
ครับ
อ่า
โอ้ย38,000กว่าใบอะครับก็ดีใจมากที่
โอ้ โห
นี่ยาวไปถึงนู่นเลยนะ
เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเกินไปใช่ไหม
เราอยู่ฮอไหนอะ
ครับไม่ถึงก็ดีใจมากครับที่ทุกๆคนยังคงแบบคิดถึงพวกเราแล้วก็อยากมาดู EP แรกไปพร้อมๆกับพวกเราครับแล้วก็ยิงถามแฟนๆบางคนเขาก็เป็นทีมหน้าจอด้วยเ
อืม
ใช
พราะว่าไม่สะดวกมาในวันนี้ก็ทีมหน้าจอก็ฝากด้วยครับใช่ครับ
่ ก็ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยแล้วกันครับที่มาดู
อืม
EP แรกกับพวกเราในวันนี้ แล้วก็ทั้งที่ดูอยู่ทางทีมหน้าจอขอบคุณนะครับที่
ใช่ครับ
คอยติดตามแล้วก็ดูแลพวกเรามาโดยตลอด
ครับ
พูดถึงซีรีส์หน่อยเรื่องราวจะเป็นยังไงในเรื่องนี้แล้วก็ใครรับบทอะไรยังไงบ้างครับ
ผมรับบทเป็นปัตภีฮะเป็นนักข่าวฮะพี่ๆมีอะไรอยากจะสอนผมไหมฮะ ครับ
ไม่สอนแล้ว
อ๋อปิดกล้องแล้วเนาะ
<laughs> แต่ปิดกล้องไปแล้วปิดกล้องไปแล้วปิดกล้องไปแล้ว
ครับผมก็ปัตภีครับรับบทก็ในเรื่องเป็นนักข่าวใช่ครับเป็นนักข่าว
ผมก็เป็นตามตะวันครับ รับบทเป็นตามตะวัน ก็เป็นโปรดิวเซอร์ครับ ในรายการก็คือเป็นโปรดิวเซอร์รายการข่าว
ครับ
ก็ เป็นแฟนเก่ากันมา เหมือนกับคบกันมาตั้งแต่สมัยมหาลัย เอ้ยมา
สมัยเรียนแหละ
สมัยเรียนใช่แล้วก็
สมัยเรียน
จนกระทั่งมาทำงานด้วยกัน แล้วก็มีโอกาสได้ต้องเลิกกันไป
อืม อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีเหตุการณ์ทำให้ตัวตามตะวันเนี่ยกลับมาทำงานร่วมกับปฐพีอีกครั้ง
ครับ
ในฐานะแฟนเก่า
อืม
ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาหลังจากนั้น
ใช่ มันก็จะเล่าว่าแฟนเก่าที่เคยรักกันมากๆ เลิกกันไปในแบบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ต้องกลับมาเจอกัน ต้องกลับมาทำงานด้วยกันอีก เรื่องราวความรักจะเป็นยังไง เขาจะสามารถทำงานด้วยกันได้ไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมแล้วอย่างอยาก spoil ได้ไหมว่า EP แรกที่เราจะได้ดูเนี่ยหรือแฟนๆจะได้ดูพร้อมกันเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน
ก็ EP แรกมาก็เจอผมเลยครับผม
ใช่ เจอผมด้วย
<laughs> ไม่ก็
ก็
มันก็ฉะกันแหละ ตั้งแต่ EP แรกแหละ
คือมันก็แยกกันไปตั้งแต่ต้น EP แล้วแหละ แล้วก็ใน EP 1ก็จะบอกเลยแหละว่ากลับมาเจอกันปุ๊บมันเป็นยังไง หลังจากที่เราเลิกลากันไปอะไรเงี้ยครับคือมันแตกต่างจากตอนสมัยโซตัสเรานะ
ครับ
ใช่
โซตัสเนี่ยความรักค่อยๆก่อตัวจากศูนย์เลย
จากศูนย์
จากที่แบบเห็นหน้าค่าตากันในมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยครับ แต่
อันเนี้ยติดลบ
อันเนี้ยคือเริ่มต้นมาเนี่ยเราเคยรักกันมาก่อนหน้านั้นแหละ
ครับ
แล้วก็เลิกกัน
อ่า
ด้วยเหตุผลต่างๆนานาอะไรเงี้ยครับ ก็ EP แรกก็จะ ฟาดกันอยู่ประมาณนึงต้องรอดูครับว่ามันจะเป็นยังไง
อืม อืม
พอเลิกกันไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็ไม่ได้
อืม
กลับไปเริ่มจากศูนย์ใหม่ มันเริ่มใหม่จากติดลบเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้มาพูดถึง part ของเราสองคนบ้างเราไม่ได้เจอกันในซีรีส์นี้ กี่ปีแล้วครับ
ในซีรีส์
กี่ปีนะ8 ปี
<laughs>
ครับผม ใช่มันนานไงมันนาน
ชอบการหันไปหาพายกระซิบ
ครับผม
<laughs> 8ปีที่ไม่ได้เจอกันพอมาร่วมงานกันแล้วมันเป็นยังไงบ้างเบื้องหลังเล่าเบื้องหลังให้เราฟังหน่อย
ครับ อิ่มมากครับ
เดี๋ยวเอ๊ะ
ตัวก็อิ่มมากเลย อะไรนะฮะ อันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
inner เราหิวโหยแต่ร่างกายเราอิ่ม
ครับ ก็ยังรู้สึก สบายใจทุกครั้งครับแล้วก็สนุกกับบรรยากาศเดิมๆด้วยครับเพราะว่าเราก็ได้พี่ฤทธิ์ เป็นผู้กำกับซึ่งเขาก็เป็นผู้กำกับจากโซตัสมาทั้งทีมกล้องทุกคนก็เห็นหน้าค่าตาคุ้นเคยกันอยู่แล้วมันก็ทำให้บรรยากาศการถ่ายทำมันสนุกเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
มันเหมือนการ reunion แบบหนึ่งเหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
เพราะในซีรีส์เขาบอกว่าแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วเรามาเจอกันนะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม
ก็อย่างที่บอกก็เป็นความอวบอิ่มของพวกเรา ที่เพิ่มขึ้นตามตัวเลขในทุกๆปี
ไม่ต้องมาทำรูปเทียบนะครับทุกคน ไม่ต้องรูปเทียบตั้งแต่8ปีแล้วยันวันนี้ไม่ต้องเทียบนะครับ
ครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมั่ง ส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมเพราะว่า ไม่ได้เจอกันในการทำงานแต่ก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆพูดคุยกันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเล่นเกมหรือใช้ชีวิตข้างนอกเราก็เพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็ เหมือนเดิมนะ
เพิ่มขึ้นอย่างเดียวคือประสบการณ์เราสองคนครับผม
ครับแต่เป็นประสบการณ์เรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงาน
<laughs> ไม่เกี่ยว
ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับการ
เกี่ยวกับการแสดงนี่เหรอ
ไม่
แสดง
พี่
เกี่ยวอะไรเลย
ครับผมไม่ก็ประสบการณ์โดย overall แหละใช่ครับ
ด้วย
อืม
มันมีความสุขเพิ่มขึ้นไหมแบบด้วยความแบบเฮ้ยเราไม่ได้เจอกันนานแล้วเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้กลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ช่วงคิวแรกๆก็แอบ แปลกใหม่ดีเหมือนกันเพราะว่าต้องบอกตามตรงว่าเราไม่ได้ part อยู่ใน part แบบออกกองด้วยกันอะนานมาก8ปีอะไรเงี้ยที่ไม่ได้ออกกองด้วยกัน
อืม ครับ ส่วนใหญ่เป็นออกเกม
อ่าเล่นเกม
ใช่ออกกองไม่ค่อยเลยนานมากใช่
หัวร้อนไปหมด
อืม
เล่นเล่นเกมด้วยกันเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่ว่าก็กลับมาออกกองด้วยกันคิวแรกๆอ่ะรู้สึก แอบแบบ แปลกใหม่ดีเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ออกกองด้วยกันนานแต่
มันก็ต้องมีช่วงปรับจูนกันอยู่บ้างแต่ว่ามันค่อนข้างเร็วมากครับไม่ได้ใช้เวลานานมากในการจูนเลย
อืม จริง จริง
ครับผม
แล้วอย่างที่สิงห์อะเห็นอะไรในความเปลี่ยนแปลงของพี่คริสของเราบ้างตั้งแต่มาเจอกันในเรื่องเนี้ย
เขา ดีไซน์เองมากขึ้น เหมือนแบบพอคุ้นเคยกันดีเป็นผมเป็นพี่ฤทธิ์เป็นทีมงานทุกคนที่เราคุ้นเคยกันดีก็เริ่มและด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรเงี้ยบางซีนอ่ะเราก็จะแบบใส่ improvise บางอย่างหรือว่ามีข้อเสนอแนะบางอย่างให้กับพี่ฤทธิ์แล้วก็แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าเฮ้ยซีนนี้เราเล่นแบบนี้ดีไหมหรือว่าเราเล่นแบบไหนดีให้มันออกมาเป็น character ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
ครับคิดเองเหรอครับตัวพี่สิงห์เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากเหมือนทุกครั้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอมาเจอกันรอบนี้ด้วยแบบ บรรยากาศมันกันเองมากจนผู้กำกับเขาปล่อย มันเลยทำให้แบบเรานึกอยากจะเล่นอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นกันอย่างนี้เฮ้ยคิดเดี๋ยวเอาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันทำงานกึ่งไม่ทำงานนะครับเหมือนมาเล่นกันด้วยอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับแล้วก็ด้วยความที่เราทำความเข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นว่าซีรีส์เรื่องนี้ถอดแบบออกมาจากคริสสิงโตเลยเพราะฉะนั้นมันก็ง่ายมากกับการที่เราจะแบบ อยากจะเล่นแบบนั้นอยากจะเล่นแบบนี้แล้วพี่ฤทธิ์เขาใจดีมากครับเขาก็เปิดรับทุกอย่างเลยครับก็เลย ในบรรยากาศในกองมันสนุกขึ้นเยอะมากเลยนะมากกว่าแบบตอนสมัยโซตัสเยอะเลยครับ
จนผ่านไปสักพักหนึ่งเราเริ่มต้องถามแล้วว่า
อืม
พี่คัดยังอ่ะ พี่คัดยังเลยปล่อยค่อนข้างนานเหมือนกันใช่
เขาจะปล่อยไปเลยใช่ไม่รู้ว่าอันไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ โอเคทีนี้กลับมาถึงที่งานวันนี้หน่อย
อืม ครับ
วันนี้เรามีโชว์อะไรพิเศษของเราคู่กันบ้างที่จะให้แฟนๆได้ชมกัน
ก็เดี๋ยวพี่สิงห์จะโรยตัวลงมานะครับเป็นสลิงร้องไปด้วยแล้วก็ห้อย
สลิงอยู่ตรงนู้นดาวอยู่
ฮอนี้ไม่
ไม่มีคาน
ปุ๊ ไม่มีคานให้โหนสลิง
<laughs> มีเพลงแน่นอนอยู่แล้วใช่ครับเพลงของเราเพิ่งปล่อยไป
ใช่ครับก็เป็นเพลง รักก็ได้นะครับผมของประกอบซีรีส์ครับผม
แล้วก็ได้ อืม
แล้วก็เพิ่งปล่อยวันนี้เลย teaser
อืม
แล้วก็จะปล่อยหลังจาก EP แรกเนี่ยก็คือเพลงของคริสครับผม
ใช่
แสดงว่าแฟนๆที่มาชมในวันนี้ก็คือจะได้ฟังสดๆครั้งแรกที่แรกในโลกเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับคือก่อนร้องเพลงนี้มันก็จะต้องถามก่อนว่ารักไหม
ครั้งแรกที่แรก
ก็จะตอบว่า
รักก็ได้
เออ รักไหม
รักก็ได้
มันต้องรักไง
ต้องเราก็ได้
ไม่ลองแบบเป็นน้ำเสียงที่เดี๋ยวจะบีบนะครับคุณสิงโตครับ
ได้ครับได้ครับ
เป็นน้ำเสียงที่รู้สึกอินแล้วก็เต็มใจที่อยากจะบอกมากๆรักไหมครับ
รักก็ได้ครับ
อ่า
อะไรแบบนี้
หรอ ด้วยคำว่าก็ได้ไงแล้วมันก็ได้นะ
รักก็ได้ครับมันก็ดูอ้อนไงใช่ไหมเออ ใช่ครับแล้วก็เพิ่งมีปล่อย teaser trailer ของเพลงของคริสก่อน
ครับ
ซึ่งก็คือก่อนนะ อ่ะแกะกันดีๆ
เอ๊ะ เอ๊ะ
แกะกันดีๆครับผมก็ชื่อเพลงแก้ข่าวเดี๋ยวก็รอฟังพร้อมกันเหมือนกันครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวต้องไปติดตาม
ใช่
อ้าว
อ่า เดี๋ยวถ้าพูดอะไรไปกลัวต้องไปแก้ข่าวทีหลัง
จะได้แก้ข่าวกันตรงนี้
ใช่
เดี๋ยวจะไม่ใช่เพลงแล้วที่แก้ข่าว
ก็เลย ใช่เป็นเราต้องไปเริ่มแก้บ้างแล้วครับผม
ก็ รอติดตามกันแล้วกันครับผมทีมหน้าจอก็น่าจะได้เห็นในซีรีส์
ครับ ครับ
แต่ว่าทีมที่มาเจอกับพวกเราในวันนี้ก็ อาจจะได้เห็นอะไรความพิเศษเล็กๆน้อยๆจากพวกเราเหมือนกัน
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรกิจกรรมสนุกๆให้ทำร่วมกันกับแฟนๆที่มาในวันนี้ด้วยครับก็รอติดตามได้ครับ
อ่าโอเค
พูดถึงเคมีของเราสองคนนิดนึง
ครับ
แฟนๆเขาเฝ้ารอ เคมีที่
เคมี
อืม
แฟนเก่า
เคมีแฟนเก่า
เคมีแฟนเก่าเนี่ยมันยังไง
เอาจริงๆผมกลับรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยผมต้องถามแฟนๆมากกว่านะเพราะว่ามันก็อยู่กันแบบนี้มาจนเราไม่รู้เลยว่าไอการอยู่กันแบบเนี้ยมันเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องแบบให้แฟนๆอ่ะบอกเรามากกว่าว่าไอเคมีเคใจเหรอ
ใช่ เคมีใจ
มันเรียกว่าอะไรมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในมันจะแบบอุ้ยอะไรอย่างงี้มันจะมี
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมขอโทษ ผมขอโทษที่ผมรอ
แป๊บนึง พี่ฮอปอะครับ ผมว่าพี่ฮอปนะ <laughs> ผมว่าก็มีให้ฮอปทั้งเรื่อง
อ่า
ใช
มี่เรื่อยๆ ก็ใกล้ชิด เหมือนหลอกถามให้เราหลุด spoil อ่ะ ซึ่งอดทนอีกนิดนึงก็จะได้ดูพร้อมกันแล้ว
ผมว่าต้องถามทุกคนก่อนดีกว่าว่าฮอปในยุคสมัยนี้ฮอปกับซีนแบบไหนเหรอ
ใช่ บางคนก็ชอบซีนที่แบบดูไม่มีอะไรเลยแค่
อ่า
dialogue เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบ
ก็ฮอปแล้วแต่บางคนแบบหื่นหน่อย นึกออกป่ะครับ
ผู้ใหญ่หน่อยดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย
ผู้ใหญ่หน่อย เขาหิวโหยเขาก็อาจจะแบบอยากฮอปกับซีนแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าโซตัสเดอะซีรีส์เรามีจูบแค่2ครั้งในยุคสมัยนั้นเลยตอนนี้ก็อยากได้แบบไหนล่ะครับ
ไม่ก็โตขึ้น
EP ละ2ครั้งเลยเหรอ จบ EP สุดท้ายปากเปื่อยเลยนะ
เอาง่ายๆในซีรีส์อายุ27แล้วแล้วก็ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็มันก็โตในระดับหนึ่งแล้วเป็นแฟ่นเก่ากันด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ใช อืม
เอ๊ะ
เคยมีแฟนเก่าไหมครับพี่
มีแฟนคนเดียวเลย
อ๋อครับ
อันนี้ตอบไม่เคยมีแฟนอันนี้มีแฟนคนเดียวก็เลยไม่มีแฟนเก่า
อุ้ย คนเดียวอันนี้คือแบบ ทั้งขิงและขิงเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
แล้วไปยืนข้างๆกัน
มีน้อยมีน้อย
ใช่ครับ
โอเค โอเคอยากให้ทั้งคู่ขอให้สามคำกับซีรีส์ของเราหน่อยอ่ะทีละคนอ่ะพี่สิงห์ก่อนกันแล้วกัน สามคำนิยามสาม
เปลี่ยนแปลงบ่อย เออ <laughs> ผมหนึ่งเอาไปก่อนละเอาไปก่อนละ
เหยินและฮอป
อ๋อ
โอเคครบไหมโอเคครบ
ครบครบครบ
ได้เลยอ่ะสุดท้ายให้ทั้งคู่ฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าจะติดตามชมได้วันไหนและ
ครับ
on air ที่ไหนครับ
ครับ
ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับขอฝากซีรีส์เรื่องเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning ด้วยนะครับผมก็สามารถรับชมได้ทาง
The X Morning ครับ GM 25 ครับทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มครึ่งครับซึ่งถ้าดูไม่ทันก็ดูได้ทางวิว 4 ทุ่มครึ่งครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บขอบคุณครับ